สวัสดีครับ วันนี้ช่องพี่นัทจ๋าก็จะมาทำการ รีวิวนะครับ รีวิว Pop It ไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็น Pop It ไฟฟ้า version 2 นะครับ ก็วิการเล่น Pop It ไฟฟ้า version 2 นี่มันจะดีขนาดไหนนะครับ วันนี้เราก็จะมีผู้ทดสอบ การเล่น Pop It ไฟฟ้า version 2 นะครับ ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่าไป ไม่ต้องดูอ่ะ โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็น Pop It ไฟฟ้า version 2 โอ้โห มือนี่อย่างสวิงเลยนะครับ อ่า Pop It ตัวนี้นะครับ คือว่าเราไม่ต้องกดลึกนะครับ กดแค่พอที่ให้ตัวพลาสติกมันยุบไปนะครับ ก็จะแบบมันจะเล่นได้ได้ง่ายได้ง่ายกว่า version หนึ่งนะครับ version หนึ่งเราต้องกดไปถึง อ่าไฟไฟที่อยู่ด้านล่างลึกๆเลยนะครับ มันถึงจะไอ้นี่ มันถึงจะดับได้นะครับ อันนี้เราเราเอาแค่มือแตะนะครับ อันนี้ นี่เป็นไงฮะ โอ้สุดยอดเนี่ยเล่นได้ดีมากเลยนะครับ น้องๆหนูๆหาหากันมาซื้อได้เลยนะครับ ตามแอปต่างๆนะครับ อันนี้ นี่นะครับ มือนี่ไวมากเลยครับ ตั้งแต่เปลี่ยน Pop It มาใหม่นะฮะ รู้สึกว่าเล่นได้ดีกว่าตัวเดิมมากมากมายเลยครับตัวนี้ แต่ข้อเสียก็จะมีนิดนึงนะครับ ไอ้ตรงที่เราดันข้างหลังขึ้นมาครับ มันจะฝืดอ่ามันจะแน่นนิดนึง แต่มันไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ โอเค อันนี้ก็ ไปถึงด่านที่เท่าไหร่ละ Number nine แล้วเห็นไหมโอ้โหนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่าจะเล่นไปถึงสูงสุดด่านที่เท่าไหร่นะครับ อ่าจากปุ่มการกดเล่นแบบเนียนๆแบบนี้นะครับ กดแบบไวๆเงี้ยฮะดูดูที่ครับนี่มือกดฮะ สงสัย กดบ่อยนะครับ ได้อ่า เล่นบ่อยครับ มือถึงได้ไวขนาดนี้นะครับ นี่นี่นี่ นี่ อืม โอ้ยเกือบเกือบแล้วนะเกือบแล้วเกือบแล้ว number fifteen แล้ว number fifteen แล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมนี่มันลื่นขนาดนี้ อืม จะถึงสามสิบด่านไหม เอาให้ถึงไงนะสามสิบด่าน แต่นี้มันทั้งหมดร้อยเลเวลอ่ะ
Level eighteen.
โอ้นี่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 โอ้โหมือมือนี่ไวมากเลยนะฮะ
Level sixteen.
นี่ดูหน้าคนนี่หน้าคนเล่นนะฮะนี่หน้าคนเล่น เล่นแบบตั้งใจมากเลยนะครับนี่ นี่ฮะ
Level seventeen.
รู้สึกว่าซื้อเจ้า Pop It ตัวนี้มาตัว Version 2 ตัวเนี้ยนะครับก็ ตัวเครื่องยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ มันจะมีปัญหากับ
Level eighteen.
ตัวคนเล่นนะครับว่าจะเล่นไปถึงเลเวลที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ฮะมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ จะไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย อันนี้ตั้งแต่เล่นมาก็ยัง
Level nineteen.
ยังไม่มีการผิดพลาดนะครับอันนี้ เราดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆว่า ผู้เล่นคนนี้จะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
Level twenty.
แม่เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
Level twenty-one.
นี่ฮะเล่นกันไปต่อเรื่อยๆนะครับ
Level twenty-two.
ยี่สิบสามแล้ว
ยี่สิบสามแล้ว
Level twenty-three.
ยี่สิบ
ว่ายี่สิบสามไง
เออยี่สิบสาม
Level twenty-four.
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แล้วนะครับยี่สิบสี่แล้วเป็นไงฮะ ดูมือนะครับดูนิ้วนะครับโอ้โหไวมากนะครับ
Level twenty-five.
อ่ายี่สิบห้าแล้วมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับเร็วขึ้นเรื่อยๆ ครับเร็วขึ้นเรื่อยๆฮะดูว่าจะทำได้ถึงด่านที่สามสิบไหมใกล้แล้วใกล้แล้ว
Level twenty-six.
เช็คแล้ว ยี่สิบหกแล้ว นี่นี่นี่เป็นไงนี่เป็นไง นี่เป็นไง โอ้โห สุดยอด
Twenty-seven.
ด่านที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว อ้าวเข้าที่ยี่สิบแปดแล้ว
Level twenty-eight.
ใกล้แล้วใกล้แล้วอย่าพลาดเด้อ อย่าพลาดเด้อ
Level twenty-nine.
อ๋อด่านที่ยี่สิบเก้านะครับด่านที่ยี่สิบเก้า เอาให้ถึงสามสิบเด้อ อย่าพลาดตอนท้ายล่ะอ่าสามสิบ แล้ว
Level thirty.
นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่า มือจะเมื่อยก่อนหรือเปล่า <laughs>
Level thirty-one.
อ่าด่านที่สามสิบเอ็ดแล้วสามสิบเอ็ดแล้ว สุดยอด
Level thirty-two.
อืมสามสิบสองแล้วนะครับสามสิบสองแล้ว มันจะเริ่มไวขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มไวขึ้นเรื่อยๆมือเราจะทันหรือเปล่า
Level thirty-three.
นิ้วเราจะเมื่อยหรือเปล่าเท่านั้นเองถึงจะปุ่มจะนิ่มขนาดนี้ต้องดูที่นิ้วเราด้วยนะครับอันนี้ เริ่มเมื่อยยัง
Level thirty-four.
ยังครับคนเล่นเขาบอกยังไม่เมื่อยคนเล่นยังไม่บอกว่ายังไม่เมื่อยฮะ โอ้ยเป็นไงฮะยังจิ๊กจักจิ๊กจักจิ๊กจักอยู่เลยนะเนี่ย สุดยอดอะ
Level thirty-five.
โอ้ย แต่ว่านะครับปุ่มมันนิ่มขนาดนี้นอกจากว่าเครื่องรวนปุ่มเสียนะครับมันถึงจะเล่นไม่ถึงนะครับอันนี้นิ้วนี่สุดยอดมากเลยในการกด
Level thirty-six.
ไม่รู้ว่าเอานิ้วไปล้วงอะไรมาหรือเปล่าล้วงบ่อยหรือเปล่าครับมันถึงได้ไวขนาดนี้นะฮะอันนี้
Level thirty-seven.
<laughs> เซเว่นแล้วนะครับเซเว่นสามสิบเจ็ดแล้วนะจ๊ะ ดูสิว่าจะเล่นได้ไกลขนาดไหน
Level thirty-eight.
โอ้ยมันเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมดูสิมันเร็วขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยมันเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะมือจะทันหรือเปล่าแสดงว่าเนี่ยต้องหัดแย่หัดทิ่มอะไรให้เยอะเนี่ย
Level thirty-nine.
อยู่ว่างๆสงสัยแย่อย่างเดียวครับเนี่ยดูสิ
อะไร
Level forty.
สี่สิบ
สี่สิบแล้วสี่สิบโอ้โห อ่าเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
Level forty-one.
วันแล้วสี่สิบเอ็ดแล้วไงสี่สิบเอ็ดดูจะไปได้ไกลขนาดไหน ไปได้ไกลขนาดไหน
Level forty-two.
อ้าวสี่สิบสอง อ๋อไอ้มันถึงห้าสิบไปเลยจัดไป
Level forty-three.
จะทำได้หรือเปล่าครับห้าสิบมันเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเริ่มเร็วเร็วขึ้นเรื่อยๆอ๋อสี่สิบสองแล้วนะครับสี่สิบสองอ่า
Level forty-four.
นี่ครับ Pop It Version สองนะครับตัวนี้
Level forty-five.
เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ มันจะพังคามือก็คราวเนี้ยแหละ
<laughs>
Level forty-six.
อ้าวสี่สิบหกแล้วเว้ย เลเวลที่สี่สิบหกแล้ว จัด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 เข้าไป สี่สิบแปด
Level forty-seven.
เฮ้ย สี่สิบเจ็ดพูดโทษทีครับ โอ้ยมือนี่ยังไม่ยังไม่มีการอ่อนล้านะครับเส้นเอ็นมือนี่ดีมากอ่ะ
Level forty-eight.
โหยสุดยอดอ่ะเอ็นมือนี่ เอ็นมือไปทำอะไรมาไปล้วงอะไรมานะฮะ ได้เร็วมากเลยนะฮะนี่ฮะอืมสุดยอดอ่ะ
Nine.
สี่สิบเก้าแล้วว่ะท่านผู้ชมสี่สิบเก้าแล้ว ผมไม่เชื่อแล้วว่าไม่เคยไปล้วงอะไรมาเนี่ยมันถึงได้ไวขนาดนี้ เอาครับด่านที่ห้าสิบจะผ่านไปได้เอ่ยได้ไหมเอ่ย โอ้ยา
Level fifty-one.
โอ้สี่สิบเอ็ดเอ้ห้าสิบเอ็ด ดูสิ มือนี่จะล้าถึงขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็เราก็ถ่ายไปสิบนาทีแล้วนะ
Fifty-two.
เออดูที่ว่า อันนี้เราไม่มีการตัดนะครับอันนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับอันนี้เล่นต่อเนื่องไปเลยนะครับเล่นจนแบบมือล้าจนแบบ จบกันไปข้างนึงอ่ะไม่มือล้าก็พังไปเลยอะครับ หรือทะลุร้อยเลเวลไปเลย
Level fifty-four.
ห้าสิบสองครับเลเวลที่ห้าสิบสองเอ้ยโฟ ห้าสิบสี่เลย
Level fifty-five.
ห้าสิบสี่เอ้ห้าสิบหกห้าสิบหกแล้ว เอาให้ได้ร้อยไปเลยฝ่ามั่ง ค่ะชักเริ่มไม่ไหวแล้วที่ท่าล้าหรือยัง
Six.
เราชมกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะอ่อนล้าแค่ไหน
Level fifty-seven.
ห้าสิบเจ็ด เรียบร้อยเรียบร้อยได้แค่ เลเวลที่ห้าสิบเจ็ดตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสหน้าเดี๋ยวเราไปมาเริ่มกันใหม่นะครับโอเคมาดูหน้าตาผู้เล่นนะ
โอ้ สิบเจ็ด
อ่า ได้ไปถึงด่านที่ห้าสิบเจ็ดนะครับก็น้องๆหนูๆชอบรุ่นนี้เวอร์ชันนี้ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ Pop It ไฟฟ้านะครับ Version สอง ปรับปรุงใหม่นะครับตัวนี้กดง่ายๆนะครับโอเคช่องพี่นัทจ๋าก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปนะครับดูหน้าคนเล่นหน่อยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับโอเคไป